วันนี้เวลา 8 นาฬิกา 5 นาที ศาสตราจารย์ ดร. สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ในการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของสุนัขสายพันธุ์ยอร์คเชียร์เทอเรีย เพศผู้ชื่อดอลล่า อายุ 9 ปี ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่ลูกตาขวา ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกันนี้ทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด ผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ ความดันโลหิต รวมถึงอุณหภูมิของร่างกาย เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับปัญหาตาถลนจัดเป็นภาวะฉุกเฉิน ซึ่งในการรักษาสัตวแพทย์จะพิจารณาระดับความรุนแรงจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกตา เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อรอบลูกตา รวมถึงระยะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ ระดับไม่รุนแรง สามารถดันลูกตากลับเข้าไปเพื่อรักษาลูกตาและการมองเห็นไว้ได้ ส่วนระดับรุนแรง สัตวแพทย์จะทำการผ่าตัดนำลูกตาออก เพื่อไม่ให้สุนัขทรมานจากความเจ็บปวด ทั้งนี้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถทำได้ด้วยการให้ความชุ่มชื้น รวมทั้งหล่อลื่นลูกตาด้วยน้ำยาล้างตา น้ำเกลือหรือน้ำสะอาด แล้วนำส่งโรงพยาบาลสัตว์โดยทันที